สวัสดีค่ะ พบกับช่องเซลล์หญิงโตโยต้าโคราชอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้หญิงมีรถที่เป็น รีโว่ จี อาร์ Sport ทั้งตัวที่เป็นตัวแต่งและก็เป็นแท้ๆเลยนะคะ ซึ่งวันนี้พิเศษกว่าเดิม เรานำชิ้นงานที่เราได้มีการแปลงให้กับลูกค้านะคะ มาโชว์เพื่อที่จะให้ลูกค้ารู้ว่าการตกแต่งของเราอะค่ะ เป็นชิ้นงานที่มาจากศูนย์โตโยต้านั่นเองค่ะ ซึ่งจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะเริ่มจากฝั่งนี้เลยนะคะ ชิ้นงานในส่วนที่เราโชว์อยู่ตรงนี้ที่ลูกค้าเห็นก็คือเป็นการแปลงหน้าแบบ จี อาร์ เอส ดับเบิลยู ที นะคะ ทั้งหมดเลย ก็คือว่าชิ้นนี้จะเป็นชิ้นแท้นะคะ เริ่มตั้งแต่กันชนหน้าเลยนะคะ กันชนหน้างานแท้เราก็จะมีจุดเชื่อมหมุดต่างๆ ก็คือจะเป็นชิ้นใหญ่ๆนี้เลย แล้วก็ถัดมาจะเป็นกระจังหน้านะคะ ที่จะเห็นได้เลยก็คือมีการใส่สัญลักษณ์โตโยต้าที่เป็นสีเงินมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งกระจังหน้าอันนี้ก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็มีแผ่นเพจ จี อาร์ Sport ให้แบบนี้เลย อันนี้ก็คือตัวที่เป็นแท้ๆที่มาจากโรงงานเลยนะคะ ชิ้นงานแบบนี้มั่นใจคุณภาพได้แน่นอนนะคะ ถัดมาในส่วนที่เราแปลงอีกก็จะเป็นเบ้าไฟตัดหมอกต่างๆนะคะ แล้วก็ชิ้นใหญ่ๆที่เป็นเอกลักษณ์ของงานนี้เลย ก็คือจะเป็นซุ้มล้อนั่นเองค่ะ ซุ้มล้อของตัวแท้ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะคะ จริงๆแล้วดำด้านของเรางานดีมากเนียบมากเลยค่ะ ก็คือจะเป็นด้านๆเงาๆแบบนี้เลยลูกค้าที่ติดตั้งงานแท้ของเรานะคะ ก็จะมั่นใจได้นะคะว่าชิ้นส่วนงานแท้ตรงเนี้ยก็คือคุณภาพดีเลยหญิงจะพามาดูว่างานแท้ของเราอะค่ะ จะเป็นยังไง ในส่วนของซุ้มล้อนะคะ ที่เราได้มีการติดตั้งสังเกตได้ว่าตรงด้านในอะค่ะ เราจะมีหมุดต่างๆ เพื่อที่จะใส่กับตัวกิฟต์ล็อกอะค่ะ ชิ้นนี้ลูกค้าอยากได้ก็สามารถ request ให้เราแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ เคลมชิ้นงานได้ทั่วประเทศค่ะ ถ้าเกิดเป็นชิ้นงานตัวนี้เนาะ ถัดมาเดี๋ยวเราไปชมงานที่ทำเทียบเคียงนะคะ ซึ่งงานเทียบเคียงตัวนี้ก็บอกได้เลยว่านิยมเหมือนกันนะคะ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็ติดตั้งเป็นงานนี้ ซึ่งก็เป็นงานที่ออกแบบมาเหมือนกันเลย คล้ายคลึงกัน มีจุดเล็กๆน้อยๆที่ต่างกันนะคะ แต่ว่าขนาดแล้วก็ไซส์งานของตัวกระจังหน้าหรือกันชนต่างๆก็เหมือนกันนะคะ ด้านนี้เลย เริ่มตั้งแต่กันชนหน้านะคะ แล้วก็กระจังหน้า แต่จุดที่เราจะสังเกตได้เลยนะคะ ก็คือจะเป็นกันชนด้านล่าง จากตัวแท้จะเป็นสีเงินเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้เลย ซึ่งตัวนี้ค่ะ ถ้าลูกค้าไปทำเป็นงานเทียบเคียงก็สามารถสั่งทำสีจะเป็นสีเดียวกับตัวรถก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็เช่นเดิมเลยก็จะมีในส่วนของชิ้นกระจังหน้าต่างๆ แต่ตัวงานเทียบงานนี้ค่ะ กระจังหน้าของเขาจะเป็นสีดำเงานั่นเองนะคะ มาพร้อมกับสัญลักษณ์โตโยต้าที่เป็นสีแดงแบบนี้เลยค่ะแต่สัญลักษณ์ตัวนี้ค่ะก็ไม่ซีเรียสเนาะ หากลูกค้าอยากได้เป็นสีบรอนซ์เงิน ก็สามารถปรับเปลี่ยนให้ลูกค้าได้นะคะ ตามความต้องการของลูกค้าเลย แล้วก็มีแผ่นเพจ จี อาร์ เหมือนกันค่ะ ในส่วนชิ้นงานใหญ่ๆ ที่จะแตกต่างกับชิ้นงานแท้เลยนะคะ ก็คือจะเป็น ซุ้มล้อนั่นเองค่ะ ก็เหมือนเดิมเลยที่หญิงอธิบายไปซุ้มล้อของตัวงานแท้จะมี หมุดนะคะที่เอาไว้ปรับกับกิ๊บล็อกเนาะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งแต่ว่าชิ้นงานมีการติดตั้งแน่นหนาแน่นอนนะคะ ลูกค้าสบายใจได้เลย อันนี้ก็จะประมาณนี้เลย แต่ว่าไซส์ขนาดงานเท่ากันนะคะ เหมือนกันค่ะ อ่าซึ่งตรงนี้ก็คลายข้อกังวลให้กับลูกค้านะคะว่างานแท้งานเทียบจะแตกต่างกันยังไง อันนี้ก็บอกได้ตรงๆเลยว่าเรามีการติดตั้งมาหลายคันแล้วนะคะ ซึ่งตัวนี้ลูกค้ามั่นใจในเรื่องของคุณภาพ และก็การรับประกันของเราได้แน่นอนค่ะ เดี๋ยวถัดไปหญิงจะพาลูกค้าไปชมที่แต่งกันอีกเพิ่มเติมก็คือจะเป็นล้อแม็กนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วล้อแม็กเราก็จะมีทั้งลายที่เป็นลายแต่งด้านนอกแล้วก็ลายที่เป็นลายคล้ายกับตัว จี อาร์ นะคะ ซึ่งก็จะด้านนี้เลยล้อแม็กจะมีขนาดอยู่สามไซส์เนาะที่เรานำมาโชว์ในวันนี้ก็จะเป็นขอบ ยี่สิบ นะคะ แล้วก็ขอบ สิบแปด แล้วก็ขอบ สิบหก นั่นเองค่ะ ซึ่งหลักๆเลยก็มาโชว์ความสวยงาม แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ลายอื่นนะคะ ก็สามารถอสอบถามมาที่หญิงก็ได้ เพราะว่าเราจะมีแคตตาล็อกลายล้อแม็กให้ลูกค้าเลือกอยู่นะคะ แต่ว่าลายที่กำลังนิยมเลยก็จะแนะนำเป็นตัวลายนี้ที่เป็นขอบ สิบแปด ลายที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ Toyota Corolla หนึ่งเก้าแปดแปด ของเราเลย อันนี้ก็คือออกแบบมาให้สำหรับลูกค้าของที่เราเลยนะคะ สังเกตว่าส่วนใหญ่ที่หญิงถ่ายคลิปรีวิวไปอะค่ะ ก็จะเป็นลายนี้เลยค่ะ แนะนำ ถัดมาก็จะมาให้ดูในส่วนของยางนะคะ ยางขนาดไซส์ต่างๆ ที่ลูกค้าเลือกติดตั้งมันก็จะมีตั้งแต่ขนาด หกห้า เจ็ดห้า นะคะ ก็คือไซส์ความกว้างของยางอันนี้ตามที่ลูกค้า request เลย สามารถอัปเกรดตัวยางไปได้ถึงยาง oversize เลยนะคะ อย่างเช่นคันนี้ที่แต่งโชว์ก็คือจะเป็นการใส่ยาง oversize นะคะ แน่นอนว่าถ้าลูกค้าแต่งเป็นยาง oversize ลูกค้าอาจจะต้องมีการอัปเกรดในในส่วนของช่วงล่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใส่ชุดโช้คนะคะ หรือพวกปรับปีกนกอะไรต่างๆ ไม่ให้มีการลักษณะการใช้งานนะคะ เบียดกันกับซุ้มล้อเนาะ ซึ่งตัวนี้ก็แล้วแต่ความชอบแล้วแต่ความสวยงามนะคะ ลูกค้าอยากได้แบบไหนก็ request มาที่หญิงได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่า option การแต่งรถกระบะของที่ศูนย์เราอะค่ะ จะมีทางเลือกให้ลูกค้าหลากหลายทางเลือกเลย ก็จะเป็นประมาณนี้เลย เดี๋ยวทีนี้หญิงจะพาลูกค้าไปชมรถที่เรานำมาโชว์ในวันนี้จะมีทั้งหมด สาม รุ่นย่อยด้วยกันนะคะ ก็คือจะมีรุ่นที่เป็นหัวเดียว แต่งเป็นแบบ จี อาร์ แล้วก็ที่เป็น จี อาร์ แท้ๆเลย แล้วก็คันนี้จะเป็น สี่ ประตู ซึ่งแต่งเป็นแบบ จี อาร์ เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเริ่มจากคันนี้เลยค่ะ สี่ ประตูแต่งเป็น จี อาร์ ชุดนี้ที่ลูกค้าได้เห็นนะคะ จากด้านหน้าเลยจะเป็นชุดแต่งเทียบนะคะ ซึ่งเนี่ย ที่หญิงอธิบายไปตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าเหมือนกันความแตกต่างน้อยมากนะคะ แต่ว่า ในส่วนของคันนี้ชุดแต่งเทียบเนาะลูกค้าเปลี่ยนสัญลักษณ์เป็นแบบสีเงินแบบนี้ก็สวยงามขึ้นมาอีกแบบนะคะแล้วก็ทำสีกันชนกันกระแทกด้านหน้าเป็นเป็นสีดำเงาแบบตัวรถเลยซึ่งอันนี้ก็ตามการออกแบบของลูกค้าที่ลูกค้าอยากได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีการติดกันกระแทกด้านล่างนะคะที่เป็นสีเงินแบบนี้เลยสีบรอนซ์เงินนะคะก็เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะคะดูด้านข้างของล้อรถนิดหนึ่งนะคะในส่วนของซุ้มล้อที่เราได้มีการติดตัวงานเข้าไปก็จะมีการปรับให้ลูกค้าแบบนี้เลยก็คือซุ้มล้อโป่งออกมาแล้วก็เรามีการปรับล้อให้มีขนาดใกล้เคียงกันกับตัวซุ้มล้อมากยิ่งขึ้นนะคะนี่ก็จะไม่ได้รู้สึกว่าล้อมันจะหุบเกินไปเนาะอันนี้เราก็มีการจัดเซตจัดชุดให้กับลูกค้าเลย โอเคค่ะถัดมา คันแดงๆนี้ที่ลูกค้าได้เห็นอยู่ด้านหน้านี้เลยก็คือแน่นอนว่าต้องเป็นรุ่น จี อาร์ ตัวแท้ๆเดิมๆที่มาจากโรงงานเลยนั่นเองค่ะ จี อาร์ แท้มาจากโรงงานแน่นอนว่าก็เป็นความสวยงามของเขาอยู่แล้วหลายๆรุ่นได้มีการตกแต่งให้เหมือนกันกับเขาเนาะซึ่งด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลย ด้านหน้าก็เป็นหน้า จี อาร์ ของเขาอยู่แล้วนะคะส่วนต่อมาก็ลายล้อแม็กล้อแม็กอันนี้ก็จะเป็นเดิมๆมาจากโรงงานก็จะเป็นลายนี้ที่เราได้เห็นตามสื่อต่างๆนะคะซึ่งขนาดยางอันนี้ก็จะอยู่ที่ สองหกห้า ทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะซึ่งตอนนี้ก็สวยงามเลยทีเดียว ความเป็น จี อาร์ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะจะมีการเพิ่มเติมในส่วนของ ครีบฉลามนะคะการตกแต่งภายในให้มีความสัญลักษณ์ จี อาร์ มากยิ่งขึ้นตัวเบลต์เป็นสีแดงพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย จี อาร์ นะคะแต่ว่าที่ศูนย์เราหากลูกค้าอยากได้แบบนี้ก็สามารถแต่งได้เหมือนกันนะคะอยากได้อะไรก็แจ้งเซลล์ได้เลยถัดมาคันสุดท้ายที่จะนำมาโชว์ก็คือจะเป็นหัวเดี่ยวหัวเดี่ยวจริงๆหน้าเดิมเป็นหน้าแบบ หมูป่าเลยนะคะตัวนี้ก็มีการแปลงเป็นแบบ จี อาร์ มาให้ค่ะซึ่งคันนี้ จี อาร์ ตัวนี้แต่งเป็นงานเทียบนะคะหัวเดี่ยวของเราจะแต่งได้ก็คือเป็นงานตัวเทียบเนาะด้านหน้าเทียบซุ้มล้อเทียบแต่ว่าคันนี้ก็พิเศษเหมือนกันมีการเปลี่ยนสีซุ้มล้อให้เป็นสีขาวนะคะแล้วก็เปลี่ยนไฟหน้าจากไฟหน้าฮาโลเจนนะคะก็มีการเปลี่ยนเป็นแบบไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้ซึ่งตัวนี้ก็จะอยู่ในเกรดรุ่นอื่นสามารถนำมาเปลี่ยนให้ลูกค้าได้นะคะจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนเพราะว่ามันจะได้เข้ากันกับเซตแปลงหน้านั่นเองค่ะด้านหน้านี้แปลงใหม่ทั้งหมดในส่วนของล้อก็มีการปรับให้แล้วก็ใส่อันนี้จะเป็นล้อขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะขนาดยางอยู่ที่ สองแปดห้าทับเจ็ดห้า อาร์ สิบหก ค่ะก็คือจะประมาณนี้เลยแต่งตามความชอบตามสไตล์ของลูกค้าค่ะ ความสวยงามก็จะประมาณนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจรถที่แต่งแบบนี้ ทางเรามีโปรโมชั่นนะคะ ก็คืออย่างรถที่แต่ง จี อาร์ แปลงหน้าบางเกรดนะคะ บางงานเรามีโปรโมชั่นแถมฟรีให้เลย หรือถ้าลูกค้าอยากได้อะไรเพิ่มเติมก็ลองทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ เพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ หญิงรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเซลล์หญิงโตโยต้าโคราชด้วยนะคะสำหรับวันนี้หญิงต้องขอตัวลาไปก่อนขอบพระคุณมากค่ะ